เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉา หันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
เจลิม
เจลิม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กำลังคุยกันเรื่องเจลิม
เจลิมมือโหด
ขายปลาแค่นี้ต้องพกปืนมาด้วย เดี๋ยวขอข่าวเป็นทางการก่อนครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีเปิดประชุมรัฐสภาณพระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิต ครับ ส่วน นี่ก็อีกพระองค์หนึ่งครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพ สมเด็จพระเจ้าพระ คินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง
ครับผม
เมื่อวานนี้นะครับ ส่วน เรื่องโบอิ้งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้หน่วยงานในราชการในพระองค์นะครับ
ครับ
ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนี่ยก็ได้แถลงออกมานะฮะ ซึ่งท่านก็คงได้ติดตามข่าวกันแล้วนะครับว่า ทรงใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์ ยุติเองนะฮะข้อพิพาทโบอิ้ง ใช้หนี้บุญคุณให้ชาติในฐานะประชาชนระบุทรงไม่ได้เป็นต้นเหตุเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับแต่ทำเดือดร้อนพระทัยเสื่อมพระเกียรตินะฮะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ครับ
ส่วนเมื่อเช้านี้
อืม
ก็เปิดสภาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ ขุนค้อนนะฮะเป็นประธานสภาคุณสมศักดิ์โกไสยสุข <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ สุรนนท์
<laughs> คุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์แหม
ท่านเดิมนะท่านเดิมนะ
<laughs> ส่วนอีกสองคนนะครับ ชื่ออะไรเนี่ยคุณเจริญจันโกมลกับคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนเนี่ยนะฮะ
สุด
ก็บอกว่า ตกใจ
อ่ะมีสะดุ้งด้วย <laughs> มี
เก้าอี้เก้าอี้หล่นใส่ฮะตกใจไม่รู้ตัวโทรมีคนโทรบอกเมื่อคืน
มีได้คาดหวังเหมือนถูกหวย
เออ เออเนี่ยเซอร์ไพรส์เก้าอี้หล่นใส่
อ่า
สองรองประธานมึนอ่ะแล้วเสร็จแล้วจะไปเป็นรองประธานได้ยังไงมึนอยู่
เออต้องกินยาแก้มึนกัน
เก้าอี้หล่นใส่อ่ะแล้วคุณคิดดูดิคนเราเก้าอี้หล่นใส่อ่ะ
ใช่อ่ะ ก็คงมึนน่ะ
หัวเบี้ยวนะ <laughs> แล้วแล้วแล้วไปนั่งอ่าอ่าอ่าฝ่ายฝ่ายอาจารย์เย็นๆฝ่ายค้านอ่ะเดี๋ยวให้คุณคุณนั่นพูดก่อน
ก็จะถอนด้วยนะนะ
อ่าถอนคุณ สลิมคุณคุณ
กลายเป็นคน
นั่งลงคุณนั่งลงคุณนั่งลงเออให้คุณ เหลืองสงบก็พูดก่อนอ่า
มึน
คุณแดงสงิดคุณคุณจะอะไรคุณจะประท้วงอะไรคุณแดงสงิดคุณจะประท้วงอะไรเก้าอี้หล่นทับหัวผมอยู่โอ้
อ่า อ่า อ่าผมกำลังมึนๆอยู่
อะไรเนี่ยเออผมเจ็บหัวอยู่นะ <laughs>
<laughs>
ก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ
การเมืองเดี๋ยวว่ากันประเด็นเดี๋ยวว่ากันนะคุณเฮียคุณมีอะไรจะคุย
ครับ อ๋อมีเอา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 เรื่องทำความดีดีกว่านะเรื่องสาวโรงงานคนด
ทำความดีเหรอโอ้ผมอ่านไม่ได้เลยข่าวอย่างนี้
ี อ่า ทำไมอ่ะ
<laughs> ความความ
ชอบจะทำความที่ความไม่ดีเหรอ
ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ
อ่าฮะ
อะไรฮะสาวโรงงานเก็บเงินใช่ไหม
สาวโรงงานเก็บเงินน่าละ
แม่
คือเขาเก็บเงินได้เพราะว่ามีป้าคนหนึ่งเขาจะไป คือคือตอนแรกเขาจะไปไม่ตอนแรกหรอกเขาจะไปฝากเงินกับตู้ตู้อัตโนมัติอะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนหน้านั้น ก็จะมีป้าคนหนึ่ง เขาทำอะไรธุระเสร็จแล้วเขาก็เดินออกไป
ครับ
หญิงสาวคนนี้สาวโรงงานคนนี้เขาก็เดินไปเพื่อที่จะทำ ธุระไอ้เกี่ยวกับการฝากเงินเนี่ย มันขึ้นเครื่องหมายยกเลิกกับตกลงเขากดยกสาวโรงงานกดยกเลิกปุ๊บเงินไหลมาเก้าหมื่นกว่าบาทเออ cancel
Cancel เหรอ อ๋อ cancel นะใช่ไหม
cancel ออกมาเงินไหลมาเก้าหมื่นเก้า
อ่า
เขาก็เลยไม่รู้จะทำไงต้องเอาคืนเจ้าของแล้ว
แล้วรู้ได้ไงก็หมื่นเก้า
เขานับไง
โอ้ไหลมาปุ๊บยังยืนนับยืนนับ
<laughs> ก็ยืนนับเสร็จแล้ว แล้วก็บอกว่าที่ไม่เอาไปเพราะว่าเนี่ย กลัวจะมีความผิดแล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร เออถ้ากลัวความผิดเพราะว่าปกติตามตู้ก็จะมี
ก็ใช้เงินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้
โอ้ยเจอนะชามละแปดสิบบาทเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้นะ
เออเนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะคุยกันเนี่ยไม่รู้ว่าเงินทำอะไรใช้เงินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เออ
ชามละแปดสิบ
เออ
<laughs> ประธานสภาอุตสาหกรรมอาหารนะฮะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวจะชามละแปดสิบนะครับ
อ่ะฮะ อืม
นี่ครับ ช็อก ก๋วยเตี๋ยวจ่อขึ้นชามละแปดสิบบาท
ครับ
โอ้แม่เจ้า
กินกันไปได้ถ้ามันขึ้นราคาเงี้ย
สภาอุตสาหกรรมอาหารฮะชี้พิษค่าแรงสามร้อยวอนรัฐให้เวลาปรับตัวสองปี
อืม
ก๋วยเตี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้ว
เออ ตั้งขึ้นตั้งท่าขึ้นไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เราจะคุยกันประเด็นหนึ่งครับประธานอุตสาหกรรมอาหารบอกว่าถ้าค่าแรงขึ้นสามร้อยต่อวันก๋วยเตี๋ยวจะชามละแปดสิบบาท คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ฮะและจะเป็นไปได้หรือไม่
อืม
แล้วเราจะกินอะไรแทนกันดี
กินขนมจีนเป็นเส้นเหมือนกัน
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวกินเลย กินขนมจีน
เป็นเส้นเหมือนกัน
กินกินเกี๊ยมอี
เออ
กิน
เส้นมันสั้นไงมันมันไม่ได้ฟูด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 อย่างนั้นไง
กิน เออกินก๋วยจั๊บเนี่ยเออไม่ยากนะก็ลวกขนมจีนใส่ก๋วยเตี๋ยวอะ
เออ เออ
ในเวลาลูกค้ามาอ้าวนี่มันขนมจีนนี่ก๋วยเตี๋ยวอย่าคิดมาก
เออมันเส้นเหมือนกัน
อย่าเอาจิตไปจับอย่าเอาจิตไปจับ
เออ
เออมันเป็นของนอกกายกินแล้วก็เข้าห้องน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวแม่ชามเจ็ดสิบแปดสิบอาม่าทำให้ได้นะ
เออเอาไหมล่ะนะแหมอะไรนักหนาจะกินไม่กินเนี่ยแบบแบบแบบ
เออ อืม ดุ
แบบแบบในหนังอ่ะอ้าวมึงจะกินอะไรโอ้ประทานโทษนะคุณผู้ชม มึงกินอะไรฮะกินไม่กินแดกไม่แดก
กินไม่กินนะไม่กินไม่ต้องรอเอาไปเลยไปเลยกลับบ้านไปเลยไป
เออเออไปไปไปโอ้โห
ร้านอาหารอย่างนี้มีผมว่ามีผมเจอเยอะนะ
มีอ่ะ ผมก็เห็นแต่เรื่องบุญชู
เอ้ยมีมีจริงๆเจอเยอะเจอเยอะมาก
มีเหรอ ผมไม่กินคนหนึ่งอ่ะผมไม่ง้อ
เจอเยอะมาก
อ่ะส่วนเรื่องอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะ มติกกต
ครับ
นี่ฮะก็รับรองแล้วครับสี่ต่อหนึ่ง
อืมสี่ต่อหนึ่งครับ
คุณจตุพร อ่ะอันนี้ให้ดูภรรยาเขาก่อน
อืม อ่ะ ครับ นี่ครับ
คนหน้าตาไม่ดีภรรยาสวยว่ะ
เช้งวับเลย
เออเนี่ยคุณพรหมพัฒน์สอนพรหมพันธ์เนี่ยก็เข้าเยี่ยมคุณจตุพร
ครับ
สามีนะฮะ
อืม
ตอนบ่ายเมื่อวานแล้วก็กกตก็แถลงประกาศรับรองนายจตุพรเป็นสสในช่วงเย็น
ครับ
ซึ่งกรณีนี้ก็จะเป็นประเด็นเหมือนกันครับวันก่อนก็ถามคุณจตุพรรอบเป็นรอบวันนี้จะถามว่ามติกกตสี่ต่อหนึ่งรับรองจตุพรเป็นสสท่านคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุให้กกตชุดนี้ปืนฝืด แจกใบเหลืองใบแดงน้อยเหลือเกิน
อืม ไม่ได้หยอดน้ำมัน
ใบเหลืองสองใบอ่ะ ใบแดงไม่มีอ่ะ
<laughs> อ่า
อึ๊ดอึ๊ดควักไม่ออก
เออ ปืนฝืดอ๋อควักไม่ออกนึกว่ายิงไม่ออก
ชักช้า
ชักช้าอ๋อ
ไม่ใช่หรอกกลัวชักมากไปเดี๋ยวได้ชักตาตั้ง
<laughs>
กลัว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 ชักใบแดงแล้วเดี๋ยวได้ ชักแงกแงก
เออ
กกตก็เลย
โดนลุมชักแงกๆอืม
ชักกระเยาะกันอยู่ตั้งนานสุดท้ายสี่หนึ่งแล้วใครหนอเป็นหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่านะคุณเฮีย
อ่ะ
ใครหนอเป็นหนึ่งเดียวคนนี้
นั่นน่ะดิ ลองลองดูผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราอ่านกันสดๆนะรายการนี้ฮะ
อ่า เพราะกับมันเยอะเลยไม่รู้
เออมันเยอะฮะ
รายละเอียดเลยพลาดไปนิดนึง
ไม่ได้พลาดฮะไปยอมรับทำไมฮะไม่ได้พลาดเราอ่านกันสดๆเนี่ยรายการนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า อ่าก็
ตั้งวงฮะตั้งวง
<laughs> ตั้งวงคุยกัน
หาครบยังฮะเนี่ยทั่วประเทศหาครบยัง
<laughs>
อ่า เอส เอ็ม เอส มีนะครับสี่ห้าสามห้าแปดแปดห้านะฮะความคิดเห็นก็ศูนย์
ครับ
สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้าประเด็นก็อยู่บนจอครับ
ครับ
ไม่อ่านให้ฟังเลย ไม่ใช่
<laughs>
อ่าตัวอย่างอื่นนะครับ ก็พายุครับคุณผู้ชมขอส่งความคิดถึงครับให้ดูภาพนะครับ
นกเตนนกเตน
นกเต็นนะฮะเดี๋ยวหมุยฟ้าจะมานะฮะชื่อพายุแต่ละ
ครับ
นกเต็นจากไปหมุยฟ้ากำลังจะมานะครับ ก็ขอส่งความห่วงใยความคิดถึงนะครับไปยังพี่น้องนะฮะชาวจังหวัดแพร่
ครับ แพร่
ลำปางเขาบอกลำปางรถไฟหยุดวิ่งนะฮะตอนนี้รถไฟสายเหนือวิ่งไม่ได้แค่เด่นชัยนะครับ
อุดร เด่นชัยแค่นั้นเอง
เออ ใช่ใช่ท่านใดจะไปต่อต้องต้องนั่งเรือนะฮะ
ครับ
แล้วก็ปายก็ว่าท่วมนะฮะ
อืม
อีสานบึงกาฬนครพนมอุดรนี่มีหนุ่มโดนน้ำซัดเสียชีวิตเลยนะครับ
อุดร ครับ
จันทบุรีก็โดนเหมือนกันนะที่แหลมสิงห์ก็
เอเมื่อกี้ผมเห็น
ขอส่งความห่วงใยไว้นะครับขอให้น้ำลดเร็วๆนะฮะขอให้น้ำลดเร็วๆหนักเลยใช่ไหม
โอ้ที่แพร่นี่หนักเลยนะ สูงเกือบ เกือบท่วมหัว
อ่าขอให้น้ำลดเร็วๆนะครับ ส่วนข่าวจากรูปเราก็ดูอะไรกันดีครับดูรูปนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่
ครับ มีอะไรครับมีอะไรครับ
ประท้วงครับ ประท้วงโดยการนอนขวางทางรถไฟ
อืม แล้วรถไฟมาเขาจะนอนต่อไหม
<laughs> ไม่ไม่ผมผมกลัวไงรู้ป่ะประท้วงเงี้ยประท้วงเสร็จ
อ่า
เพื่อนๆก็มายืนด้วยไงพอรถไฟมาเพื่อนๆหนีหมดไอ้คนนอนไม่รู้รถไฟมา
เออ <laughs>
<laughs> สวยแง่แกอยู่คนเดียว นี่เขาประท้วงเป็นพ่อค้าแม่ค้านะฮะเขาประท้วงที่เมืองกาญเขาบอกว่าการรถไฟเนี่ย
อืม ครับ
จะสร้างให้ทางกั้น
แต่ไม่มี
ทางทางทางที่กั้นให้เรียบร้อยอ่ะแต่เสร็จแล้วตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จก็ดันไปปิดทางเข้าออกเขาซะก่อน
กั้นไม่เรียบร้อยอ่ะ อ้าว
คือจะสร้างแล้วก็เสลอไงแทนที่จะสร้างไปให้เขาเดินทางข้ามทางรถไฟกันไม่ได้ด้วยนี่
เออแล้วเขาเขาจะเดินมา อ่า
นี่พอจะสร้างก็ไปปิดทางเขาเลยเขาก็ประท้วงดิทำมาหารับประทานไม่ได้
เออ เออ
นะครับ
เขาไม่ใช่จาพนมเนี่ยกระโดดข้ามได้
เออใช่ไม่ทำแพงกิ้งนะ
เออนอนคว่ำหน้าได้เข้า
อันนี้อันนี้
ยุคสมัยหน่อย
อันนี้ อันนี้หงายกิ้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ยาวเยี่ยงอย่างนะครับน้องๆ
ครับน้องๆผู้ชมรายการเรามีน้องๆชมด้วย
เออ แล้วอีกอันหนึ่งก็น่ากลัวฮะเนี่ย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 ไทยรัฐเนี่ยลงมาแม่ค้าปลาเปิดศึกเนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันค้างอยู่ฮะฆ่ากัน
ครับ อ่าอ่าคืนหัวก่อน
คาตลาดสดนะครับ
ครับ
เจลิมก็ชื่อเจลิมนะ
นี่ เจลิมเจลิม
เจเจเจลิม
เจลิมเขาเป็นขาใหญ่ของตลาดไง
แหม อ้าวแล้วแกเป็นอะไรโดนยุงลายไอ้ยุงป่องกัดอะ
ไม่ใช่แกแกเป็นมาเฟียตลาด
เดี๋ยวเท้าช้างนี่มันต้องยุงอะไรยุงดำดีไหม
เออ
ไปซื้อปลาร้านเจลิมก็ต้องระวังนะฮะ
ครับ
พกปืนมันด้วยเหรอพกปืนมันด้วยเหรอเนี่ยแหมขายปลาแค่นี้ก็ต้องพกปืนมาด้วย <laughs> เนี่ยเจลิมเป็นผู้กว้างขวาง
จ้าจ้า อืม
เสร็จแล้วเจลิมขายปลาทอดใช่ไหม
ไม่ใช่ปลาสด
อ๋อเจลิมขายปลาสดอ่าแล้วเจ๊อะไรขายปลาทอด
เจ๊เจ๊น้องหลานสะใภ้เขาอะ
อ่าแล้วคนขายปลาทอดหรือปลาสดถูกยิง
คนขายปลาทอดถูกยิง
อ่าเจลิมขายปลาสด
อ่า
อ่าเจลิมขายปลาทอดอ่าเอ๊ะผมจะพูดให้งงทำไม
อ่าไม่ใช่เออนั่นแหละ
<laughs> อ๋อก็มีการใช้ตะหลิวทอดตีปลาตีเข้าหน้า
ครับ
เจ๊คนตรงแผลฉีกนะครับแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ไม่สะใจ
ก็ไปยืนเขาก็ยืนทอดปลาอยู่ก็ไปจ่อยิงเข้ากลางหลังนี่ให้ใจเย็นๆกันครับคุณผู้ชมฮะเออ
อืม
อย่าให้คนเขาดูถูกได้เราเป็นแม่ค้านะ
อืม
ต้องมีศักดิ์ศรีเท่าคนเป็นหมอ
ครับอ้าวคนศักดิ์ศรีของคนไงของความเป็นคน
เออเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องมีศักดิ์ศรีเท่าคนเป็นหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใจเย็นๆ
อ่า
นะฮะหมอเขายังไม่มีเลยนะทะเลาะกันแย่งคนไข้ไม่ไม่ไม่คนนี้ฉันจะผ่าเองอะไรเงี้ยเอ้ยอย่ามาผ่าทับเส้นฉัน
<laughs> เออเอออย่านะ
เอ้ยแล้วคนคนคนนี้เป็นอะไรนะคนนี้มันไส้ติ่งฉันชอบผ่าไส้ติ่ง
อ่าอย่านะ
อย่ามาทับเส้นฉันผ่าเอง
อ่า
เนี่ยอะไรนะโกรธโกรธอะไรไม่ฉันผ่าแล้วเอาเข็มฉีดยาแทงไม่มีหมอเขาไม่ทำ
<laughs> เออ ครับไม่ได้ทำกัน
งั้นเนี่ยตะหลิวเป็นอาวุธของแม่ค้านะฮะ
ครับ
เป็นอาวุธในการทำอาหารให้คนรักใคร่ห่วงใยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเอาตะหลิวไปตีกระบาลกัน
ครับ เล่นกันซะซาฉีกเลย โอ้โห
ส่วนอย่างอื่นนะครับก่อนที่จะคุยประเด็นกันในช่วงหน้านะครับ
ครับ
เรื่องก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละแปดสิบเนี่ย
อืม
หนาวแน่ๆมีอันนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ
อันนี้ก็อย่าเป็นเยี่ยงอย่างครับ งูฮะ งู
อืม
งูกินหนูแล้ว พุงป่อง
เออ
<laughs> มุดออกรูไม่ได้
เออ กินแต่พอดี
งู งูที่สัตหีบฮะกิน กินหนูกินหนูเสร็จแล้วแล้วพุงกลางออกรูไม่ได้เดือดร้อนคนน่ะ
เออ เออ
ทำไมมันไม่เรียกลูกกตัญญูงูวะผมไม่เข้าใจ
กินจิ้งจกก็ได้ตัวเล็กๆค่อยๆกิน
เออ เออไม่ใช่ไม่ไม่แต่พองูมันติดอะทำไมงูมันไม่โทรเรียกเพื่อนมันให้มาช่วยเราเออเนี่ยเห็นไหมเดือดร้อนมูลนิธิคนเนี่ยมูลนิธิสว่างโลด
เอา ถ้าเผื่องู
เห็นไหมทำสถานสัตหีบเนี่ย
เออ
แม้เดือดร้อนคนนะมันกินเองมันก็ต้องโทรเรียก
เออถ้าเผื่อเออ
มูลนิธิงูให้มาช่วยกันดิ
ถ้าเผื่องูโทรเรียกได้คงมีคนไปขอหวยล่ะ
เออเนี่ยนะฮะและเสร็จแล้วก็เอาออกมาได้
<laughs> ครับ
จะเล่าให้ฟังว่ายังไงก็ ช่วงนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
อ่า
การเมืองไทยรัฐบาลใหม่จะเป็นยังไงแต่ยังไงเนี่ยมูลนิธิทั้งหลายต้องเตรียมพร้อมไว้นะฮะ
อ่า
เผื่อว่า รัฐมนตรีคนไหนกินแล้วติดพุง
อ่า
ออกประตูห้องทำงานไม่ได้
กินเสร็จแล้วประจานตัวเอง
ใช่
ชัดเจน
ได้จะได้ไปช่วยนะครับติดพุงออกห้องทำงานไม่ได้นะฮะ ส่วนประเด็นของเราครับวันนี้นะฮะเฉพาะคุณผู้ชมที่ไม่เคยโทรหรือเคยโทรไม่เกินห้าครั้งนะครับ
อือฮึ ครับ
ไม่จำกัดภาพใดๆนะครับท่านคิดเห็นอย่างไรกับข่าวและเหตุการณ์ต่อไปนี้หนึ่งข่าวประธานอุตสาหกรรมบอกว่าถ้าค่าแรงขึ้นสามร้อยบาทต่อวัน ก๋วยเตี๋ยวจะชามละแปดสิบบาทคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ฮะและมันจะเป็นไปได้หรือไม่ครับ
อืม
และเราจะกินอะไรกันแทนดีฮะ
อืม
ข้อสองนะครับข่าว Airport Link จะเจ๊งแล้วจ้า
อืม
เคยใช้บริการไหมครับสถานีแต่ละสถานีเงียบมากเหมือนป่าช้าครับ
อ่า
ข้อสามนะฮะข่าวมติกกตสี่ต่อหนึ่งรับรองจตุพรเป็นสส ท่านคิดว่าอะไรคือสาเหตุให้กกตชุดนี้ปืนฝืดแจกใบเหลืองใบแดงน้อยมาก
ครับ
แล้วก็ข่าวอื่นตามสะดวกนะครับศูนย์
ครับ
สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า Airport Link นี่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆคุณปู
อืม
ว่าเยี่ยงไรนะฮะนี่ ปูสั่งลุยฮะไม่ใช่เสียสั่งลุยนะฮะปูสั่งลุย
อ่า
ปูสั่งลุยแก้ Airport Link
ครับ
รฟทดิ้นลดค่าตั๋วดึงคนใช้
หนึ่งคนใช้
หมายถึงดึงคนใช้ไปทำ
ให้มาทำงานในบ้าน ไม่ใช่ใช่ไหมคนละใช้ใช่ไหม
<laughs> ก็เลยใช้ ทำไมอะไรที่มันบริหารโดยรัฐบาลเนี่ยมันมักจะ ดิ
เจ๊ง
<laughs> แล้ว แล้วนั่งดูปัญหาที่เขา วิเคราะห์เป็นบทๆมาเนี่ยนะฮะเนี่ยอย่างของ มติชนออนไลน์เนี่ยเขาบอกบันทึก Airport Link แจงสารพัดปัญหาใกล้เจ๊งเนี่ยโหแล้วปัญหาแต่ละนี้ก็ดูดูแล้ว
อืม
หน่อมแนมมากเลยส่วนใหญ่มันเกิดจาก
อ่า
งบไม่มา
อ่าฮะ
เกิดจากขั้นตอนการเบิกจ่าย
อ่า
แค่ อะไรนะงาน maintenance อะไร
อ่าครับ
ข้าวของ เครื่องใช้
บุคลากรด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่บุคลากรผมใช้คำผิดไม่ใช่คำข้าวของใช้ว่าอะไรที่แบบรถมันเสีย
อืม
ยังเบิกเงินไม่ได้อะ
โอ้
อะไรนี้ นี่แล้วก็ผู้บริหารไม่มีเวลาผู้บริหารรฟท
อ้าว
สวมหมวกสองใบไม่มีเวลา
อ้าว
ก็ให้เอกชนเขาดูแลไปซะก็หมดเรื่องหมดราวจะถามคุณผู้ชมนะครับเคยใช้บริการไหมฮะบอก
ซะงั้นไป
Airport Link เนี่ยนะครับ จะแน่นตอนเช้า
ครับ
แล้วตอนกลางวันนี่โอ้โหป่าช้ามากๆเงียบแล้วสถานีใหญ่เกิน
ครับ
แล้วที่ เอ่อ บี ที เอส ที่ เอ็ม อาร์ ที เขาได้กำไรเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าป้ายโฆษณาเขาเต็มรถ Airport Link นี่ไม่มีเลย
อ๋อใช่
สถานีนี่เงียบเตะฟุตบอลได้เลยฮะเมื่อก่อนผมเคยใช้บริการหลังๆนี่ไม่ไหวรอนานสิบห้านาทีมาขบวน
อืม
กลางวันยี่สิบนาทีมาขบวนนะคุณผู้ชมฮะโอ้โหไม่ทันทีแบบ รอเงกลากงอกอ่ะ
อืมอืมอืม
<laughs> แบบลืมเลยอ่ะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะคุยกัน
ครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆ คุณเฮียนพมีอะไรอีกไหมครับ
ก็มีเรื่องของเขื่อนกั้นน้ำ
เขื่อนกั้นน้ำที่
ที่อยุธยา
อยุธยาใช่ไหมฮะ
อ่าดูภาพหน่อยแล้วกัน ครับ เขื่อนกั้นน้ำอยุธยา
อ๋อนี่วัดอะไรฮะเนี่ยวัดใหญ่ชัยมงคลป่ะ
วัดวัดชัยวัฒนาราม
อ๋อวัดชัยวัฒนาราม
ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ชื่อดังของพระนครศรีอยุธยาหลังระดับน้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูง เลยทำเขื่อนกั้นน้ำ
อ๋อถ้าติดน้ำนี่วัดพนัญเชิงฮะวัดพนัญเชิงวัดชัยวัฒนารามก็ติดน้ำนี่ผมยังไม่เคยไปวันนี้เคยไปแต่วัดพนัญเชิงกับวัดใหญ่ชัยมงคล
อ่า อืม อ๋อฮะ
วัดมงคลบพิตรอันนี้วัดชัยวัฒนาราม
ชัยวัฒนาราม
เออเคยเห็นในแผนที่เดี๋ยวจะต้องไปซะหน่อยมีกั้นกั้นงี้เลยใช่ไหม
ครับ ครับ น่าจะทำให้เป็นถาวรดีไหม
บอก โอ้ยไม่ได้มันเสียทัศนียภาพ
หรือมันจะเสียเสียทัศนียภาพแต่ว่าถ้าเผื่อเสียทัศนียภาพแต่ว่า
อืม
ถ้าเผื่อมันมาฉับพลันเนี่ย โบราณวัตถุเสียหาย
มันมันมันไม่มาไม่มีทางมาฉับพลันเพราะอะไรไหมเพราะน้ำมันมาจากเหนือ
อืม อืม
น้ำมามันจะมีเขื่อนเจ้าพระยากั้นก่อนเพราะฉะนั้นกรุงเทพ
อืม ครับ
หรืออยุธยาพวกนี้รับแรงมาจากรับแรงดันมาจากนู้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดว่าตกหนักตรงนั้นเลยนะคือยังไงมัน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 กั้นไม่ได้
อ่า อืม อ่า
เพราะมันไม่ได้มาบ่อย <laughs> กั้นไปก็ก็เสียทัศนียภาพหมด
<laughs> ก็ก็ก็ดีนะครับที่รักษาโบราณวัตถุของประเทศชาติเอาไว้นะฮะ
ครับ อ้าวอ้าวเบรกก่อนครับคุณผู้ชมลืมดูเวลาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
ครับ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉาหันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
ปวดหลังกับปวดแบบว่าต้นคอมากเลยอะ
โอ้โหนี่นวดเท้านี่ก็แย่อยู่แล้วนะ
นุ่นเอามือกดให้หน่อย
อืมอ่ะมือกด
อืม